เดินเอา
คอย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 
คอย
ดีมาก
ไอ้น้อง ถ้าทำได้อย่างนี้ก็มาสมัครกันแล้วกันนะ
ไหวเปล่า
คงไม่ได้หรอกครับเฮียผมกลัวหมัดอะ
โอ้กลัวหมัดน็อกใช่ไหม
หมัดหมาเนี่ย
คอยคอย ไอ้น้อง มาทางไหนไปทางนั้นไป ออกไปเลย
อย่าไปแย่อย่าไปแย่ มวยพันดุ
ไอ้เวง
ครับ
ดูแลทุกตัวนะ
อ่ะได้เลยเฮีย
อย่าให้กำลังตก
เชื่อมือได้เฮีย
แม่ง
ไปช่วยกันดู
แม่งปอด
อ่าดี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 อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่า
ได้เวลาอาหาร ค่อยๆกิน
เฮ้ย ไอ้หมาตัวนี้ดิ
มันพันดุมันนะเหวง
แน่นอนเลยเนี่ยอ่าลองลอง เฮ้ย อาหารหมา เออ
ไม่เป็นไร วิตามินสูง
อ่าอ่าอ่านี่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 
ซาจับโง่
เฮียเฮียเฮีย นี่
อะไร
ปิดพัดลมหน่อยได้ไหมพัดลมนะปิดหน่อยได้ไหม
ไปทำไมอ่ะ
ผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย
มึงยังมีผมให้ยุ่งอีกเหรออีเหี้ยมีผมอยู่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เฮ้ย
เอ้ยอืม
ชาจับ จับอีจับอีฮีจิกแม่งเอ้ยความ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 
อืม
เคียกเท่าไหร่ก็เคียกไม่ออก
กุ้มอะไรเฮีย ทำไมรายรับขาดทุนอีกแล้วใช่ไหมมีแต่รายจ่าย
ผมไม่ได้กุ้มเรื่องอะไรรับอะไรใจ
อืม
กูกุ้มเรื่องเรื่องเคสเนี่ย
อืม
กูเคสยังไงกูเคสไม่เปลี่ยน
อ้าว โอ้ตายแล้วเฮียคิดไม่เป็นจะซื้อมาทำไมนะเปลืองสตังค์ด้วยเอาไปซื้อข้าวกินดีกว่า
ซื้อให้เขารู้ว่ากูก็มีลูกเคสขังโก้ยเจ็กขังขังนี้ขังนี้ฮีจิก
สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เฮียเนี่ยนะทุเรศจริงๆ อืม อุ้ยอุ้ยเอา อุ้ย
โก้ยเจ็กขังขังนี้ขังนี้ฮีจิก
นี่เฮียไม่ต้องคิดแล้วคิดไม่เป็นจะคิดทำไมอ่ะ
คิดค่าเวลาไงแกความ
อืม เออเออเฮียเฮีย
อ่ะ
แล้วไอ้พวกไอ้สุรพลมันไปไหนอ่ะฉันไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
ไอ้พวกเฮียนะไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกแม่งนอนกินบ้ากินมังเลย มันอดหลับอดนอนมาจากไหนก็ไม่รู้เย็กเปีกเอ้ย
เฮ้ย ฉันรู้แล้วเฮีย
รู้อะไร
มันตื่นกันแล้วแหละแต่มันอาจจะเอานวมไปขายนะพอได้ตังค์แล้วมันก็ไปซื้อเหล้ากินกัน
เฮ้ยหรือพวกจริงเขาเหรอเนี่ย
นี่ไงเฮียดูดินวมเหลืออยู่ข้างเดียวแล้วเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเครื่องมือเครื่องไม้ทำมาหากิน
อืม
ไม่เอาสาวไปขายอีก นี่ใครเรามันจะไม่เหลืออะไรให้ซ่อมอีกแล้วนะเว้ย เฮ้ย
โอ้โห
กูไม่ไหวกับพวกมันแล้วนะเว้ย มันเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สักให้เลี้ยงพวกนี้มึงเรื่องเหี้ยเรื่องตะกัว กูบอกให้ช่วยกันมาอยากไล่ใจไล่ใจหน่อยมึงก็ต้องรู้ว่าค่ายมวยเราจะอยู่ไล่อะ มันต้องแข็ม
ใช่ค่ายมวยเราต้องเขียมต้องประหยัดนะเฮียเข้าใจไหม
ไม่ใช่เข็มแบบนั้นหมายถึงเข็มตามส้นเตียนกูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไอ้ไอ้ตายแล้วหาตั้งนานอยู่นี่เอง
โอ้ยอีเหี้ยค่อยๆดึงก็เลย
โอ้จะได้เย็บต่อได้สักทีหนึ่ง
โอ้ย มีลูกน้องแต่ละคงแม่งเอ้ยมีแต่ทั้งปัญหาไม่มีจบไม่มีสิ้น ขังปอยเจ็กขังขังยีขังยีหีฉิก แม่งเอ้ยยิงคิดก็ยิงก้วม เมื่อไหร่กูจะคิดเป็นกับเขาสักทีวะเนี่ย
โอ้ยเปลี่ยนมาใช้เครื่องคิดเลขแต่เฮีย
ถ้ากูคิดไปกูก็คิดไปแล้วสิ ชีวิตนี้กูทำอะไรเป็นกับเขาบ้างเนี่ย
บ่นจังน่ารำคาญ อืม
ตาจับหมูเฮ้ย ทำไมมันปวดตัวตัวปะเลือกไหลเปล่าวะ
ไหน
รู้เนี่ย
ไม่เห็นมีเลือดเลยเฮีย
สายสายตาสั้นหรือเปล่า ต้องมองใกล้ๆนี่เห็นไหม
ไม่เห็นแล้วฉันสายตาสั้นเฮีย
เข้ามาใกล้ๆเห็นไหมเออดูให้ดีมีเปล่า
เป็นแผลนิดนึงเดี๋ยวใส่ยาแดงก็หายเลยเฮีย
ใช่ไหม
อืม
นิดเดียวเองเหรอ
นิดเดียว
ทำไมมันทั้งปวกทั้งแสบเลยอ่ะ
เอ๊ะมันเหม็นอะไรเฮีย เหม็นเหมือนใครไม่ยอมล้างเท้า
เหม็นส้นเตียนกูมั้ง
อืม
เฮ้ย กูเลยยอมกาลากับพวกมึงเหลือเกิน แม่งไม่มีใครไล่หลังใจเลยทุกคน เผลอแม่งหลับขยับเป็นแดกแยกเป็นหลง เผลอนิดเผลอหน่อยแม่งขโมยของขาย ทำไมมึงไม่เอาไอ้ค่ายกูไปขายแดกเลย แม่งเอ้ย